ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เจ้าโง่หรือยังจะวิ่งขึ้นไปบนภูเขาอีก ได้ยินว่าที่นั่นมีสัตว์ป่าออกมาอาละวาดขอรับ พวกมันยังทำร้ายคนด้วย องครักษ์เฝ้าประตูกล่าว ท่านอ๋องนำใต้เท้าลู่และคนอื่นๆรุดไปตรวจสอบสถานการณ์แล้ว มู่ซือวี่รับคำ ขอบคุณ ขณะนั่งอยู่ในรถม้ายิ่งมู่ซือวี่คิดมากเท่าใด นางก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติสัตว์ป่าบนภูเขาจะก่อความวุ่นวายได้อย่างไร พวกมันไม่ได้ขาดแคลนอาหารถึงขั้นไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ ไม่ถูกต้องสิ มู่ซือวี่พึมพำกับตนเอง หรือว่ามีบางอย่างผิดปกติบนเขาจงหมิง ฮูหยินมีอะไรหรือเจ้ากะ จือซูเอ่ยถาม พวกเราขึ้นเขาจงหมิงกันเถอะ มู่ซือวี่กล่าว บริเวณตีนภูเขามีแต่ความโกลาหลวุ่นวายชาวบ้านที่เดิมทีอาศัยอยู่ที่นั่นไม่รู้ว่าหายไปไหนกันหมดหมู่บ้านตกอยู่ในสภาพทรุดโทรมมีร่องรอยของสัตว์ป่ามาขย้ำสัตว์ปีกที่นี่สัตว์ปีกมากมายกลายเป็นอาหารของพวกมัน เมื่อกลุ่มของฟ่านหยวนซีมาถึงก็เห็นฉากนี้พอดีจึงไม่รีรอที่จะลงมือจับสัตว์ร้ายทันที ข้าต้องการจับเป็นฟ่านหยวนซีเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ท่านอ๋อง พวกนี้ล้วนเป็นสัตว์ดุร้าย รองหัวหน้าโจรเอ่ยขึ้นอย่างกระวนกระวายใจ วางใจเถอะ พวกเรามีวิธีจัดการ ฟ่านหยวนซีกล่าวอย่างมั่นใจ นี่เป็นยาผงที่ทำขึ้นมาเพื่อสัตว์ดุร้ายเหล่านี้เป็นพิเศษเพียงแค่เขวี้ยงใส่จมูกมันมันก็จะล้มลงภายในไม่กี่อึดใจ เมื่อมียาผงเป็นตัวช่วยสัตว์เหล่านั้นจึงถูกควบคุมไว้ได้อย่างรวดเร็ว ท่านอ๋อง ลู่อี้เดินเข้ามา มีบางอย่างไม่ถูกต้อง มีอะไร ฟ่านหยวนซีเอ่ยถาม สัตว์ป่าเหล่านี้มีกลิ่นแปลกพิกล ลู่อี้กล่าว เกรงว่าที่พวกมันคลุ้มคลั่งขึ้นมาจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นฝีมือมนุษย์ ฝีมือมนุษย์ ฟ่านหยวนซีเออย่างเย็นชา ดูเหมือนจะมีคนพยายามเค้นสมองอย่างหนักเพื่อวางอุบายฆ่า คราแรกก็ใส่หินปูนเผาลงไปในจกมาครานี้ก็สร้างเรื่องสัตว์ป่าอาละวาด ท่านอ๋องชมชอบสัตว์ร้ายครั้งหนึ่งสร้างเรื่องจนเล่าลือโด่งดังไปทั่วเมืองซูโจวราษฎรถึงขนาดกล่าวว่าสัตว์ร้ายยังไม่น่ากลัวเท่าคน บัดนี้เกิดเหตุสัตว์ป่าคลุ้มคลั่ง หากมีคนแพร่ข่าวลือว่าเป็นเพราะท่านอ๋องเข็นฆ่ามากเกินไปสัตว์ร้ายจึงมาแก้แค้น คนทั้งเมืองซูโจวรวมถึงเมืองข้างเคียงหลายเมืองจึงได้รับผลกระทบ ถ้าท้ายที่สุดท่านอ๋องตายด้วยเงื้อมือเหล่าสัตว์ ก็คงจะแลกมาด้วยเสียงทอดถอนใจเล็กน้อยจากราชสำนักเท่านั้น มู่ซือวี่ลงจากรถม้า เมื่อเห็นเลือดนองเต็มพื้นความกังวลจึงปรากฏขึ้นในแววตา เจ้ามาได้อย่างไร ลู่อี้คว้าแขนนางไว้ ได้ยินว่าพวกท่านมาเขาจงหมิงข้าไม่วางใจจึงตามมาดู มู่ซือวี่ตอบ เหตุการณ์สัตว์ป่าคลุ้มคลั่งไม่ใช่อุบัติเหตุกระมัง ตรวจสอบพบอะไรหรือไม่ โม่อู่เว่ยมองสองสามีภรรยาคู่นั้น นางฉลาดมากจริงๆแม้กระทั่งจงอ๋องยังปฏิบัติกับนางแตกต่างออกไป นางมีอากัปกิริยาสุขุมนุ่มลึกไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดก็ดูเหมือนจะไม่สามารถทำให้ตื่นตระหนกได้แม้แต่น้อยราวกับนางคุ้นชินเสียแล้ว บนตัวของสัตว์ป่าพวกนี้มีกลิ่นยาดูเหมือนจะถูกควบคุมโดยมนุษย์ลู่อี้เอ่ยเกรงว่าจะมีคนจงใจทำสัตว์ดุร้ายเหล่านี้พยศหนักต่อให้เป็นยอดฝีมือก็ไม่สามารถควบคุมได้หากต้องการควบคุมสัตว์ร้ายมากเพียงนี้ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมพวกมันทีละตัวบนเขาจะต้องมีความลับซ่อนอยู่เป็นแน่ แม่ทัพผู้นี้จะขึ้นไปสำรวจเองซูเซิงอาสา ข้าก็จะไปเช่นกันลู่อี้สมทบท่านแม่ทัพมีฝีมือเยี่ยมยอดแต่ไม่เชี่ยวชาญด้านการสืบคดี ใต้เท้าลู่กล่าวได้ถูกต้องแม่ทัพคนนี้เป็นเพียงนักรบ สืบคดีคงต้องรบกวนท่านแล้วซูเซิงตอบรับเช่นนั้นพวกเราไปกันเลยดีหรือไม่นี่ก็เย็นมากแล้วประเดี๋ยวร่องรอยจะหายไปเสียก่อน ข้าจะรอพวกเจ้าอยู่ตีนเขาฟ่านหยวนซีกล่าวเสียงเรียบ ขอรับ เพียงแค่มู่ซือวิทำถ้าจะเปิดปากฟ่านหยวนซีก็เอ่ยขัดขึ้นเสียก่อน ฮูหยินลูกก็อยู่ที่นี่กับข้าเพื่อรอพวกเขาลงจากเขาเถอะหากเจ้าตามไป ใต้เท้าลูกคงเอาแต่พะวงอยู่กับเจ้าแล้วเขาจะพบร่องรอยได้อย่างไร ลู่อี้ลูบหลังมือของภรรยาเบาๆเด็กดีไม่นานข้าก็กลับมาแล้ว ลู่อี้ที่อ่อนโยนเช่นนี้ผู้อื่นไม่เคยได้สัมผัสมีแค่ภรรยาและลูกเท่านั้นที่จะได้เห็นด้านนี้ สายตาของซูเซิงเต็มไปด้วยความนับถือ คนที่ห่วงใยผู้คนไม่หวาดกลัวอำนาจสำคัญที่สุดคือมีความรักใคร่ลึกซึ้งต่อคนในครอบครัวเรียกได้ว่าเป็นขุนนางน้ำดีที่หาได้ยากแล้ว หลังจากกลุ่มของลู่อี้ขึ้นเขามู่ซือวี่ก็ตามฟ่านหยวนซีไป ท่านอ๋อง คนในหมู่บ้านคงหนีไปได้ไม่ไกลนักไปตามพวกเขากลับมาเถอะ ฟ่านหยวนซีเอ่ยอย่างใจเย็นรอเรื่องให้ที่นี่จบก่อนเดี๋ยวพวกเขาก็จะกลับมาเองข้าไม่ได้ใจดีเพียงนั้น ถึงจะต้องไปตามพวกเขากลับมา แต่นี่สามารถทำให้ชื่อเสียงของท่านอ๋องดีขึ้นได้นะเพคะ ข้ามีชื่อเสียงอะไร มู่ซือวิ่งเงียบปากทันที นางคิดอยู่ในใจว่าชื่อเสียงของท่านเป็นอย่างไรในใจยังไม่กระจ่างอีกหรือต้องให้ผู้อื่นย้ำเตือนหรือไร คนเช่นใดกันแน่ที่ต้องการทำร้ายท่าน ท่านอยู่ในราชสำนักก็ไม่มีอำนาจอะไรเมื่อมู่ซือวิเอ่ยออกไปนางก็รู้สึกว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีนักจึงหันกลับไปมองฟ่านหยวนซีที่กำลังมองมาคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม ฮูหยินลู่หุบปากทันที ข้าล่วงเกินคนในเมืองหลวงไปไม่น้อย คนที่จะฉกฉวยโอกาสนี้แก้แค้นจึงมีไม่น้อยตามไปด้วย มีผู้ปองร้ายข้าอยู่มากมายสามีของเจ้าติดตามข้าระวังชีวิตน้อยๆของเขาไว้ให้ดีก็แล้วกัน ท่านอ๋องเขาปกป้องท่านถึงเพียงนี้ท่านก็ควรคุ้มครองความปลอดภัยของเขาไม่ใช่หรือมู่ซือวิแย้มยิ้มพวกเราก็นับว่าเป็นสหายเก่า สหายหรือฟ่านหยวนซีโน้มตัวลงมาใช้นิ้วเชยคางของนางหากข้าจำไม่ผิด ครั้งแรกที่เจ้าเห็นข้าสีหน้าเจ้าราวกับเห็นผีอย่างไรอย่างนั้น ขาของเจ้าหรือก็สันเทามาตอนนี้เจ้าถึงกลับกล้าตีสนิทกับข้าเพื่อสามีของตนหน้าไม่อายจริงๆเรื่องมันนมนานมาแล้ว แต่ท่านยังจดจำได้ชัดเจน ความจำดีเช่นนี้ไม่ไปสอบขุนนางสร้างเกียรติยศช่างน่าเสียดายมู่ซือวิพึมพำข้าได้ยินนะฟ่านหยวนซีโน้มตัวเข้ามาอีกครั้งฮูหยินลู่เจ้าหนังหนาขึ้นแล้วใช่หรือไม่ มู่ซือวิฉีกยิ้มข้ากำลังชมท่านอ๋องต่างหาก ท่านอ๋องมีคนอ้างว่าเป็นชาวบ้านของที่นี่มาด้อมด้อมมองมองอยู่ข้างนอกขอรับคนของเขาเข้ามารายงาน พาเขาเข้ามาฟ่านหยวนซีเอ่ยเบา ฮ่าฮ่า จากนั้นคนของเขาจึงพาเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามา เด็กหนุ่มคนนั้นคุกเข่าลงตัวสั่นเทิมคารวะท่านอ๋อง เจ้าเป็นคนของหมู่บ้านนี้หรือ ขอรับ คนอื่นๆในหมู่บ้านพวกเจ้าเล่า เพราะมีสัตว์ป่ามาโจมตีทุกคนล้วนไปซ่อนหมดแล้วขอรับเด็กหนุ่มคนนั้นกล่าวใต้โถงบรรพบุรุษมีที่ซ่อนตัวอยู่ขอรับหากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คนในหมู่บ้านจะไปซ่อนที่นั่น เช่นนั้นก็ไปบอกพวกเขาว่าตอนนี้ไม่มีอันตรายแล้วออกมาได้ฟ่านหยวนซีเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเมื่อออกมาแล้วก็ให้มาที่นี่ข้ามีเรื่องบางอย่างอยากถาม ขอรับ เด็กหนุ่มคนนั้นถูกพาไปส่งที่โถงบรรพบุรุษ มู่ซือวิมองไปทางภูเขา ลู่อี้สติปัญญาดีเลิศต้องไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเป็นแน่ฟ่านหยวนซีเอ่ย ครั้งนี้พวกเราต้องไปทางทิศตะวันตกประมาณครึ่งเดือนก็จะตรงกลับไปยังเมืองหลวงทางน้ำเจ้าอยากมากับพวกเราหรือไม่ นี่ฉุกละหุกเกินไปหน่อย อีกอย่างลูกของข้าก็ยังเล็กเกรงว่าจะไม่สามารถติดตามไปได้มู่ซือวิลังเลใจเล็กน้อยทว่าเมื่อคิดดูแล้วก็รู้สึกว่ายังคงเสี่ยงเกินไป เดิมทีครั้งนี้พวกเขาออกมาทำหน้าที่ระหว่างทางล้วนพบเจอปัญหานานารูปแบบหากนางพาเด็กสามคนนั้นตามไปเกรงว่าจะกลายเป็นตัวถ่วงของสามี เช่นนั้นพวกเจ้าก็แยกกันอยู่คนละที่ต่อไปเถอะฟ่านหยวนซีเอ่ยนิ่งๆคนที่จับจ้องสามีของเจ้ามีไม่น้อยหัวหน้าโม่ผู้นั้น นางก็ด้วยใช่หรือไม่ โม่อู่เว่ย นางตัดสินใจว่าจะยอมแพ้แล้วอย่ามาชี้ตัวนางได้หรือไม่ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง ลู่อี้ได้รับบาดเจ็บ มู่ซือวิทราบความรู้สึกของโม่อู่เว่ยที่มีต่อลู่อี้นานแล้วทว่าเมื่อเห็นสีหน้าอย่ามาชี้เป้าข้าของอีกฝ่ายก็เห็นได้ชัดว่านางเป็นคนเฉลียวฉลาดที่ปล่อยวางได้แล้ว ฮูหยินลู่พลันรู้สึกนับถือสตรีพื้นเพธรรมดาที่เป็นถึงหัวหน้าของเหล่าโจรภูเขาขึ้นมา คนที่ชอบสามีข้ามีไม่น้อยจริง หาทว่าเขาไม่ชอบสตรีธรรมดาที่ผัดหน้าหนาเตอะพวกนั้น และผู้ที่ฉลาดย่อมไม่สนใจดีบุรุษที่แต่งงานแล้ว ดังนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวล ฟ่านหยวนซีกระแอมเบาๆสีหน้าบ่งบอกว่ากำลังดูถูก ในยุคนี้ไม่เคยมีคำกล่าวที่ว่าชายที่แต่งงานแล้วไม่อาจหยอกล้อโซ่ตรวนนี้ตลอดมามีไว้เพื่อล่ามสตรีมากกว่าฟ่านหยวนซีรู้สึกว่าบางครั้งมู่ซือวิผู้นี้ก็โง่เขลาจริง หาหะ พวกชาวบ้านเดินเข้ามา เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ทางการหลายคนปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านอีกทั้งคนที่เป็นหัวหน้ายังถูกเรียกว่าท่านอ๋องชาวบ้านแต่ละคนก็ตัวสั่นเทิม ข้าถามพวกเจ้า หมู่นี้ในหมู่บ้านมีคนแปลกๆหรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านตอบเรียนท่านอ๋องสามวันก่อนมีคนหาบเร่ขายของเข้ามาในหมู่บ้านทว่าหลังจากขายของเสร็จ พวกเขาก็ออกไปไม่ได้รั้งอยู่ที่หมู่บ้านขอรับ คนหาบเร่ขายของขึ้นเขาไปแล้วเด็กคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเขายังให้ขนมปิดปากข้าชิ้นหนึ่งไม่ให้บอกคนอื่น ดูเหมือนคนหาบเร่ผู้นั้นจะมีพิรุธจริงๆฟ่านหยวนซีเอ่ยถามเด็กคนนั้นต่อคนหาบเร่ผู้นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เขาตัวดำค่อนข้างเตี้ย พูดจาติดอ่างที่เหลือข้าก็ดูไม่ออกแล้วผู้ใหญ่บ้านกล่าวหมู่บ้านของเราห่างไกลจากตัวเมืองจึงไปซื้อของไม่สะดวกนัก หากมีคนหาบเร่ขายของมาทุกคนก็จะเลือกซื้อเพื่อความสะดวก จึงมีคนเห็นคนหาบเร่ผู้นั้นจำนวนไม่น้อย ท่านอ๋องดูเหมือนเขาจะแปลงโฉมแล้วโม่อู่ไว้กล่าว เอาละไม่มีเรื่องอะไรแล้วพวกเจ้ากลับบ้านเถอะอย่าได้มาสร้างความวุ่นวายอีกฟ่านหยวนซีเอ่ยอย่างหมดความอดทน หมู่บ้านได้รับความเสียหายอย่างหนักชาวบ้านล้วนแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องของตนเอง ฟ่านหยวนซีปักหลักอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ในหมู่บ้านครอบครัวนั้นมีคู่สามีภรรยาเฒ่าคู่หนึ่งและมีสามีภรรยาวัยหนุ่มสาวอีกคู่หนึ่งพร้อมด้วยเด็กชายตัวน้อยที่น่ารักและเฉลียวฉลาด เด็กชายตัวน้อยคนนั้นติดมู่ซืออวี่มากมักจะติดตามอยู่รอบๆตัวนางเสมอ เพื่อความสะดวกในการดูแลเด็กมู่ซือวี่จึงพกขนมติดตัวไว้เล็กน้อยทั้งยังให้ของกินกับเด็กชายจำนวนมาก ท่านนะจริงๆข้าเห็นสัญลักษณ์บนแขนของคนหาบเร่ผู้นั้นด้วยล่ะเด็กชายตัวน้อยกระซิบเบาๆเป็นเสือดาวตัวหนึ่งหน้าตาน่ากลัวมากเลย มู่ซือวี่หันกลับไปมองฟ่านหยวนซี ฟ่านหยวนซีนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาก็ได้ยินแล้วเช่นกัน เจ้าช่างสังเกตรอบคอบจริงๆมู่ซือวี่เอ่ยอย่าได้บอกผู้ใดเรื่องนี้ระวังมันจะสร้างปัญหาให้เจ้า อืม เด็กน้อยพยักหน้า ท่านอ๋องใต้เท้าลู่ได้รับบาดเจ็บแล้วเสียงของซูเซิงดังเข้ามาจากด้านนอก มู่ซือวี่กำลังจะออกไปรับด้วยความกระวนกระวายแต่ยังก้าวไปไม่ถึงสองก้าวซูเซิงที่แบกลู่อี้ไว้บนหลังก็เข้ามาเสียก่อน ลู่อี้ได้รับบาดเจ็บที่มือตอนนี้มีเลือดไหลออกมาจากปากแผลไม่หยุด ฟ่านหยวนซีถามคนของตนด้านหลังคนที่ติดตามมามีหมอหรือไม่ มีขอรับ รีบให้เขาเข้ามา ท่านหมอรีบรุดมารักษาลู่อี้เมื่อมองบาดแผลแล้วจึงเอ่ยว่านี่เป็นรอยอาวุธลับอาวุธลับนั้นอับยาพิษ โชคดีที่ยาพิษไม่ได้แปลกพิสดารอะไร แต่เป็นพิษแมงป่อง รักษาได้หรือไม่มู่ซือวี่เอ่ยถาม รักษาได้ เพียงแต่ที่นี่ไม่มีตัวยาต้องกลับเข้าเมืองไปปรุงยาก่อนท่านหมอคลายความสงสัย ฮูหยินลู่หันไปมองฟ่านหยวนซีท่านอ๋อง พวกเจ้าพบคนผู้นั้นแล้วหรือฟ่านหยวนซีเอ่ยถามซูเซิง พวกเราพบเบาะแสบางอย่างนึกไม่ถึงว่าคนผู้นั้นจะไปได้ไม่ไกลนัก อีกทั้งยังขุดหลุมพรางหลอกล่อพวกเราใต้เท้าลู่เข้ามาบังข้าน้อย เขาจึงได้รับบาดเจ็บ ซูเซิงอธิบาย หัวหน้าโม่เจ้าคุ้มครองใต้เท้าลู่กลับเข้าเมืองเพื่อรักษาตัวก่อนข้าและแม่ทัพซูจะรั้งอยู่ที่นี่และค้นหาต่อไป ถ้าคนผู้นั้นยังอยู่บนเขาพวกเราก็จะค้นให้ทั่วภูเขา เจ้ากะ เมื่อกลับเข้ามาในเมืองมู่ซือวิก็รีบเชิญท่านหมอลี่มาทันที ไม่ใช่ว่านางไม่เชื่อมือท่านหมอผู้นั้นแต่หากมาตรวจอาการกับท่านหมอลี่ นางจะรู้สึกสบายใจมากกว่า ท่านหมอผู้นั้นรู้จักท่านหมอลี่และทราบชื่อเสียงของเขาในวงการนี้ดีจึงไม่ได้ไม่พอใจอะไร อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เป็นพิษทั่วไปทว่าจุดที่ได้รับบาดเจ็บนั้นท่านหมอลี่มีสีหน้าเคร่งเครียด มีอะไรหรือเจ้ากะไม่ใช่บาดเจ็บที่มือหรือมู่ซือวี่เอ่ยถาม บาดเจ็บที่มือก็ต้องดูจุดที่บาดเจ็บท่านหมอลี่เอ่ยนี่คือการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นมือ แม้จะรักษาพิษได้ทว่าลายมือของเขาในอนาคตจะไม่ดีดังเดิมแล้ว ไม่มีทางเลยหรือมู่ซือวี่นั่งอยู่ข้างเตียงมองสามีด้วยความปวดใจ ไม่ต้องกังวลลู่อี้เอ่ยเพียงแค่ลายมือไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้หมายความว่าจะเขียนไม่ได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นข้าเชื่อว่ามนุษย์ฝ่าฝืนธรรมชาติได้หลังจากบาดแผลข้าฟื้นตัวข้าจะฝึกฝนให้มากคงไม่เลวร้ายนักท่านหมอลี่ครั้งนี้รบกวนท่านแล้ว เจ้านี่นะยังคงมีนิสัยเช่นเดิมไม่เปลี่ยนท่านหมอส่ายศีรษะ กว่าพวกเจ้าสองพี่น้องจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ง่ายเลยเห็นพวกเจ้ามีอนาคตสดใสเยี่ยงนี้ในใจข้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขบวนเล็กๆของฟ้านหยวนซีกลับมาแล้ว ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีนักพวกเขาจับคนผู้นั้นไม่ได้ ใต้เท้าลู่เป็นอย่างไรบ้าง ซูเซิงเอ่ยถามอย่างร้อนใจคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกระมัง มู่ซือวิอยากจะกล่าวบางอย่างทว่าลู่อีกลับรีบตอบเสียก่อนไม่มีอะไรร้ายแรง โม่อู่เว่ยที่อยู่ข้างๆเอ่ยขึ้นท่านหมอลี่บอกว่าใต้เท้าลู่ได้รับบาดเจ็บที่เส้นเอ็นบริเวณมือ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อลายมือในภายภาคหน้าของเขา มู่ซือวิหันกลับไปมองโม่อู่เว่ย โม่อู่เว่ยเอ่ยนิ่งๆข้าเพียงกล่าวความจริง เมื่อซูเซิงได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากต้องโทษข้าโทษข้าหากไม่ใช่เพราะเขาช่วยข้าคงไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ท่านเป็นปัญญาชนหากภายหน้าเขียนได้ไม่ดี เช่นนั้นคงเป็นปัญหาใหญ่ ปัญญาชนผู้หนึ่งเขียนได้ไม่ดีอย่างมากก็เพียงถูกหัวเราะเยาะ แต่หากแม่ทับขาดมือไปย่อมรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้ เมื่อเทียบกันแล้ว เขาบาดเจ็บถือว่าคุ้มกว่าฟ้านหยวนซีเอ่ย ท่านอ๋องกล่าวไม่ผิดลู่อีเอ่ยขึ้นท่านอ๋อง พวกเรามาพูดคุยกันเรื่องบนเขากันเถอะ คนผู้นั้นจุดผงหอมพิษบนภูเขาผงหอมพิษแพร่กระจายไปทั่ว มันเข้าสู่จมูกของสัตว์ป่าพวกมันจึงคลุ้มคลั่งขึ้นมา นี่คือเบาะแสที่หาได้ในตอนนี้ ฟ่านหยวนซีกล่าว แม่ทัพซูบอกข้าแล้ว ยังมีบางสิ่งที่แม่ทัพซูไม่รู้คนผู้นั้นเชี่ยวชาญการควบคุมสัตว์มากและดูเหมือนจะคุ้นชินกับการจัดการสัตว์ดุร้าย ขณะที่พวกเราสู้กัน มีงูเหลือมขนาดใหญ่ตัวหนึ่งออกมาคนผู้นั้นหาจุดอ่อนของมันได้อย่างแม่นยำ หากเขามีเพียงทักษะเล็กน้อยย่อมไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ สิ่งสำคัญคือมีขวดหนึ่งหล่นลงมาจากตัวเขา มันเหมือนกันกับที่ท่านอ๋องนำติดตัวไปด้วยไม่มีผิด ท่านอ๋อง ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเอ่ยขึ้น พวกเราไม่ได้ พวกเจ้าควบคุมสัตว์ได้หรือ ฟ่านหยวนซีเอ่ยอย่างเยือกเย็น โง่แล้วยังไม่รู้จักประมาณตนอย่ามาอับอายขายหน้าอยู่ที่นี่เลย ก่อนหน้านี้พวกเราอยู่เมืองซูโจวท่านอ๋องมีครูฝึกไม่น้อยที่ควบคุมสัตว์ได้หรือว่าหนึ่งในนั้นจะทรยศท่าน ฟ่านหยวนซีก็คิดเช่นนั้น อันที่จริงเขาคิดไว้หลายทาง ตอนนั้นเขามีชื่อเสียงเรื่องความโหดเหี้ยมทารุณผู้คนกล่าวหาว่าเขาทำร้ายผู้บริสุทธิ์มากมายในเมืองซูโจว ทว่าจริงๆเขาเพียงแค่เลี้ยงสัตว์ดุร้ายเท่านั้นไม่เคยทำร้ายใครต่อมาสัตว์เหล่านั้นดันหลุดออกไปกินคนชื่อเสียงของเขาจึงดังกระฉ่อนยิ่งกว่าเดิมถือกำเนิดเป็นท่านอ๋องที่ทุกคนล้วนหวาดกลัวนามจงอ๋องขึ้นมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ